คอมเมนต์ชาวอิรักยอมรับ ไทยแกร่งมาก แอบหวังโค่นไทยเข้ารอบ ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้าย วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิรัก ในเวลา สิบห้า นาฬิกา ณ อินโดนีเซียอารีนา ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sports เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอิรักยอมรับ ไทยแกร่งมาก หวังแอบโค่นไทยเข้ารอบ ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวอิรักท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง นักเตะทุกคนฟิตพร้อมลงเล่นหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รักษาประตูตัวจริง ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่พบกับเกาหลีใต้ และถูกแทนที่ด้วยอิบราฮิม ซึ่งมีบทบาทน้อยกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้สิงโตแห่งเมโสโปเตเมียโชคดี และประสบความสำเร็จด้วยพระประสงค์ของพระเจ้า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอให้พระเจ้าประทานความสำเร็จแก่ท่าน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้ทีมชาติของพวกเราโชคดี พระเจ้าอวยพร ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ชัยชนะจะเป็นของชาวอิรัก ตามพระประสงค์ของพระเจ้า คอมเมนต์ถัดมาครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ดาจาว ประธานสมาคมฟุตบอลอิรัก บินจากกาตาร์ไปยังประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลรอบคัดเลือก และทีมของพวกเราก็ตกรอบ ในปี สองพันยี่สิบหก ดาจาว พาทีมชาติอิรักไปยังอินโดนีเซีย เพื่อเข้าร่วมแข่งขันรอบคัดเลือกอีกครั้ง และก็คงจะตกรอบเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แพ้ชัวร์ ทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยมีทักษะที่ดีมาก และสามารถสู้กับทีมระดับโลกได้ แต่ถึงกระนั้น ก็ขอให้ฟุตซอลทีมชาติอิรักของพวกเราประสบความสำเร็จ ขอให้โชคดีนะ ชาวอิรักท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟุตซอลเอเชียนคัพเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกของฟุตซอลโลก หรือว่ามีการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตซอลโลกแยกต่างหาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากพวกเขาชนะ พวกเขาก็จะได้ไปเล่นฟุตซอลโลก ทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ขอให้โชคดีนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่นะ การแข่งขันครั้งนี้ ไม่ใช่การคัดเลือกเพื่อไปฟุตซอลโลก การแข่งขันฟุตซอลโลก ตรงกับปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีเดียวกับการแข่งขันโอลิมปิก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ด้วยความเคารพ แต่แอดนานดาจาว ประธานสมาคม เป็นเหมือนกับตัวซวย ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน พวกเราก็พ่ายแพ้เสมอ คอมเมนต์ถัดมาครับ ปีที่แล้ว พวกเรามาแข่งแล้วก็แพ้ และทีมชนะก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลโลก ส่วนทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ได้เป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกไปฟุตซอลโลก พวกเราก็คงจะแพ้อีก เพราะว่าพวกเรามีทัศนคติที่ไม่ค่อยดี ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอให้ทีมชาติของพวกเราโชคดี ในการเอาชนะทีมชาติไทย ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมาก มุมมองท่านต่อมาครับ นี่คือสิ่งที่ผมกลัว พวกเราจะแพ้ให้กับทีมชาติไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอให้โชคดี พระเจ้าอวยพร ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่สองของเอเชีย ขอให้พวกเราคว้าชัยชนะมาให้ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศล้มละลาย แต่พวกเขาก็ยังคงยุ่งอยู่กับคณะผู้แทนและสิ่งฟุ่มเฟือย ในขณะที่บางคนไม่มีแม้แต่เงินเดือน พวกเรากำลังตกต่ำสุดขีดแล้ว ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าทีมจะแพ้ ในเมื่อพวกคุณก็ไม่มีหลักฐาน คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาจะแพ้ ดาจาว ประธานสมาคมฟุตบอลอิรัก คือลางร้ายเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อดาจาวมาถึง อิรักก็จะพ่ายแพ้ทันที มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้โชคดี พระเจ้าประทานพร และขอให้ได้รับชัยชนะเหนือทีมชาติไทย ชาวอิรักท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟุตซอลมันไม่ได้สำคัญหรอก อัดนานดาจาว ประธานสมาคมฟุตบอลอิรัก คุณมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นให้ทำ แต่คุณกลับเดินทางไปทั่วโลกทุกวัน โดยใช้เงินของรัฐ ละเลยทีมชาติ ซึ่งเป็นแมตช์สำคัญในการคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลก น่าเสียดาย ที่คุณสนใจแต่การท่องเที่ยวและโรงแรมหรู โดยใช้เงินของรัฐมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า นักฟุตซอลในจาการ์ตาจะทำได้ เหมือนกับที่นักฟุตบอลเคยทำได้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเขาจะได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบฟุตซอลโลกไหม คอมเมนต์ถัดมาครับ เป็นการแข่งขันที่ยากลำบากทุกด้าน ไทยคือทีมอันดับสองของเอเชีย และอันดับสิบเอ็ดของโลก เป็นทีมที่แข็งแกร่งและดุดัน เน้นความเร็ว การส่งบอลไปมา ในวงเล็บส่งสองจังหวะ พร้อมกับการยิงที่ทรงพลังและแม่นยำ สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน แต่พวกเราก็ยังคงมองโลกในแง่ดี และหวังว่าผู้เล่นของพวกเราจะสามารถพลิกเอาชนะอันดับสองของทัวร์นาเมนต์ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวคล้ายๆกันว่า เจอกับไทยถือเป็นงานที่ยากมาก และความคิดเห็นของชาวอิรักท่านสุดท้ายครับ แพ้กับทีมชาติไทยแน่นอน พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอิรักยอมรับไทยแกร่งมาก แอบหวังโค่นไทยเข้ารอบ ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ